หลังจากดวงตาของสาวแอฟทักษอรมีอาการตาแห้งนะครับเพราะสาเหตุเนี่ยมาจากแก้วตาบางจนทำให้มีข่าวเมาส์ออกมาครับว่าเจ้าตัวเนี่ยเกิดอาการกลัวว่าตาจะบอดซ้ำรอยอดีตนักแสดงอย่างคุณเพชราครับ
แอมไม่เคยพูดนะอันเนี้ยแอมไม่เคยพูดประโยคนี้จริงๆค่ะ ยังไม่ได้กังวลขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าอยากให้หาย เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นอุปสรรคในการทำงานจริงๆ คือไม่ว่าจะถ่ายหนังถ่ายละครหรือว่า มางานแบบนี้ค่ะ เจอแฟลชคือช่วงแรก ๆ ก็ยังโอเค สมมติเจอแฟลชไปนานๆแป๊บเดียวน้ำตาไหล ก็พาไปหาคุณหมอค่ะ
มีผลกับการ makeup ไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ คือช่วงไหนที่น้ำตาไหลตลอดก็จะ makeup ลำบาก แล้วก็รองพื้นก็ไม่อยู่อะค่ะ ก็จะเป็นร่องอยู่อย่างนั้น คือบางทีถ้าใครเห็นก็อย่าไปคิดว่าแต่งหน้าไม่ดีนะ <laughs> แต่ว่ามันบางทีมันนั่นแล้วมันก็จะแบบปิดไม่อยู่จริงๆอะค่ะ คือต้องเยียวยาไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็ต้องใช้น้ำตาเทียมโดยปกติทุกวัน แต่ถ้าช่วงไหนเป็นหนัก คุณหมอก็จะมียาหยอดพิเศษ คือเหมือนหยอดได้แค่ช่วงเดียว คือยาอาจจะตัวยาค่อนข้างแรง ก็ใช้ได้ไม่เกิน 7 วันก็ต้องหยุดอะไรเงี้ยค่ะ อันตรายไหมก็ คงไม่ถึงขั้นอันตรายอะค่ะ แต่ว่าแค่ว่ามันเป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ
ส่วนเรื่องข่าวลือที่ว่าตอนนี้แอฟน้อยใจสงกรานต์เพราะว่าไม่มีเวลาให้เจ้าตัวบอกว่าอยู่ในช่วงที่ใครที่มันค่ะ
เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง <laughs> ก็พยายามมาเจอกันให้ได้มากที่สุดอะค่ะ เท่าที่เวลาจะอำนวยก็ทำได้เท่านั้นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกก็ไม่เป็นไรก็สลับกันทีใครทีมัน
<laughs> เรียกว่าอาจจะมีบางเวลานะครับที่มักจะยุ่งๆแต่เชื่อได้ว่าหนุ่มสงกรานต์เนี่ยต้องหาเวลามา take care ดูแลแฟนสาวเขาอยู่แล้วล่ะครับ